สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
อัสสลามุอะลัยกุม salam bahagia para pendengar sekalian สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี ร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้ กับดิฉันรอฮานีเจนราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสรยาจามจุรี จากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่ สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี มาร่วมเรียนรู้ภาษามลายู พร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณสามร้อยล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับสาเหตุของการขยายตัวของศาสนาอิสลามในประเทศอินโดนีเซียที่เป็นไปอย่างรวดเร็ว ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า นะคะ นั่นก็เพราะมาจากการที่นักสอนศาสนาอิสลามสายซูฟีที่มีอิทธิพลในช่วงแรกๆของการเผยแพร่ศาสนาไม่ได้ถึงกับปฏิเสธกฎหรือจารีตประเพณีที่ฝังแน่นอยู่ในศาสนาเดิม การเปลี่ยนศาสนาจึงมีลักษณะของการค่อยๆผสมกลมกลืนกันไปค่ะ
ค่ะคำว่าจารีตนะคะ คำว่าจารีตประเพณีนะคะในภาษามลายูก็คืออาดัตอาดัต อุนดังอุนดังอาดัตแปลว่ากฎหมายจารีตประเพณีค่ะ
อาดัตแปลว่าจารีตประเพณีค่ะ อุนดังอุนดังอาดัตแปลว่ากฎหมายจารีตประเพณีค่ะ
Mazhab Sufi membenarkan orang Indonesia beramal ikut undang-undang adat. Mazhab Sufi membenarkan orang Indonesia beramal ikut undang-undang adat. แปลว่าสำนักซูฟีนั้นอนุญาตให้ชาวอินโดนีเซียปฏิบัติตามกฎหมายจารีตประเพณีค่ะ
Mazhab Sufi membenarkan orang Indonesia beramal ikut undang-undang adat แปลว่าสำนักซูฟีนั้นอนุญาตให้ชาวอินโดนีเซียปฏิบัติตามกฎหมายจารีตประเพณีค่ะ
ค่ะคำว่ามัซฮับนะคะแปลว่า สำนักหรือนิกายนะคะ membenarkan แปลว่าอนุญาตนะคะแล้วก็ beramal beramal แปลว่าปฏิบัติค่ะ
คุณผู้ฟังคะ เราจะไปดูกันต่อเกี่ยวกับการขยายตัวของศาสนาอิสลามในประเทศอินโดนีเซีย อีกสาเหตุหนึ่งที่ศาสนาอิสลามสามารถเผยแพร่ได้อย่างรวดเร็วนั่นก็คือ ในอินโดนีเซียไม่ได้มีการก่อตั้งการแบ่งชั้นวรรณะอย่างหนาแน่น ในแบบที่ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาฮินดูของอินเดียนะคะ จึงไม่มีปัญหาเหมือนในอินเดีย ด้วยเหตุนี้ศาสนาอิสลามจึงขยายตัวออกไปอย่างสันติทั่วทั้งหมู่เกาะค่ะ
ค่ะวรรณะนะคะในภาษามลายูก็คือคาสตา Kasta ซึ่งคำนี้ก็ทับศัพท์จากภาษาอังกฤษก็คือ caste
กัสตาแปลว่าวรรณะค่ะ
Di dalam Islam tidak ada kasta. Di dalam Islam tidak ada kasta แปลว่าในศาสนาอิสลามนั้นไม่มีวรรณะค่ะ
Di dalam Islam tidak ada kasta แปลว่าในศาสนาอิสลามไม่มีชั้นวรรณะค่ะ
Di dalam Islam tidak ada kasta seumpama Hindu. Di dalam Islam tidak ada kasta seumpama Hindu แปลว่าในศาสนาอิสลามนั้นไม่มีวรรณะเหมือนฮินดูค่ะ
Di dalam Islam tidak ada kasta seumpama Hindu แปลว่าในศาสนาอิสลามไม่มีชั้นวรรณะเหมือนฮินดูค่ะ
Kasta แปลว่าวรรณะนะคะ seumpama seumpama แปลว่าเหมือนค่ะ
กัสตาแปลว่าวรรณะค่ะ seumpama แปลว่าเหมือนค่ะ
Di dalam Islam tidak ada kasta seumpama Hindu แปลว่าในศาสนาอิสลามนั้นไม่มีวรรณะเหมือนฮินดูค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้นสวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian, terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช exten ดอท พี เอ็น ดอท psu ดอท เอ ซี ดอท ที เอช